วันนี้เรามีแดนเซอร์คนเดียว
ขอดูมือ
แดนเซอร์
อยู่กันจะพูดกันก็รู้สึกมันน่ารักอยู่อยู่กันสักพักจะไม่จบแล้วอยู่อยู่ก็ไม่ได้ไม่จบไม่ได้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  ผมลืมแล้ว
จำได้อยู่ป่ะ
นับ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  บอกมือข้างหลังข้างหลังบอกมือเลย
มือก็ได้อ่ะง่ายกว่าอ่ะ นวดนวด
เอ้ยวันนี้นะครับเรามาสนุกกันนะครับใครที่ไม่เต้นนะครับขอให้จนลงจนลง
เนี่ยแหละครับคนนี้
อันนี้เขาได้เต้นแล้ว
ได้อีกได้อีกหัวใจได้อีก ยิ่งปล่อยยิ่งไปสุดท้ายต้องลอยไปชัวร์ ไม่บ่อย นี้คงไม่บ่อย คงต้องลองลองต้องคิดกันดูหน่อย รักไม่ทันหรอกไม่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน มาเต้นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอต้องมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอจะเอาเป็นจังหวะยังไง
เอาลุย
เอาลุย ฉันว่าเธอต้องมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ รัก แล้วเธอน่ะเป็นจังหวะยังไง ในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอต้องมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอน่ะเป็นจังหวะยังไง
เป็นจังหวะยังไงครับ เป็นจังหวะเพลงจีนนะ ลืมไปแล้วที่มันก็แคบนะ ที่ก็ลำบาก ลืมไปแล้ว เราทำได้เราเราจำได้แค่นี้แหละ
เป็นยังไงบ้าง
คือวันวันนั้นวันนั้นวันนั้นเราไปลองเต้นท่านี้ครับเขาบอกว่าหัวใจทำอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้นะ
ว่าแล้ว ครับ
แต่ครั้งเราทำใหม่เป็น
<laughs>
อ้าวแฟนคลับทำตะกี้ไม่เป็นอย่างนี้แล้วก็เอามาเอามาดัดแปลง
อย่าไปว่าเขาจำจำวันนายเอ็นเทอร์เทนได้หรือเปล่า
นะครับ ใช่
<laughs> สุดยอดขนาดไหน
ก็ไม่ได้อ่ะ